เอาละครับผมขออ่านข่าวจากคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกรัฐบาล เรื่องครม.อนุมัติโครงการเราชนะนะครับ 3,500 บาทต่อเดือนจำนวน 31.1 ล้านคนนะครับรวม 2 เดือนในกรอบวงเงิน 2.1 แสนล้านบาทนะครับโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับสำหรับผู้มีสิทธิ์ก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการนะครับผู้ที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรงและไม่เป็นผู้รับบำนาญนะครับ ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมิน 300,000 บาทในปี 2562 นะครับและไม่มีเงินฝากรวมทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 นะครับสำหรับผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับเงินช่วยเหลือจากครั้งนี้บวกตามสิทธิ์ต่างๆรวมไม่เกิน 3,500 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับการจ่ายเงินนะครับข้อ1นะครับผู้ถือบัตรคนจนจ่ายผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับข้อ2นะครับผู้ลงทะเบียนสำเร็จในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันภายในวันที่ 27 มกราคมหากผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะจ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับและไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ต้องกดยืนยันนะครับ ข้อ3นะครับกลุ่มผู้ที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบฐานข้อมูลผู้มีบัตรคนจนหรือโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับจะต้องลงทะเบียนใหม่นะครับวันที่ 29 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ข้อ4นะครับทยอยจ่ายเป็นรายสัปดาห์นะครับสำหรับการใช้จ่ายเงินที่ได้จากการสนับสนุนเบิกเป็นเงินสดไม่ได้นะครับให้ใช้ผ่านระบบชำระสินค้าอาหารค่าบริการรถจักรยานยนต์สาธารณะหรือว่าแท็กซี่หรือว่ารถตู้โดยสารประจำทางที่ถูกกฎหมายและลงทะเบียนกับโครงการเราชนะนั่นเองมีระยะเวลาใช้จ่ายตั้งแต่กุมภาถึงพฤษภา64นะครับ ซื้อหวยไม่ได้นะครับซื้อบุหรี่ซื้อยาสูบซื้อแอลกอฮอล์ไม่ได้นะครับผู้ประกอบการที่จะเข้าร่วมโครงการต้องเป็นรายย่อยที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับหรือว่าเป็นร้านค้าของกองทุนหมู่บ้านก็ได้นะครับผม